สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าเอกชัยหงส์กังวานทรุดหนัก ทนายจี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เร่งส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เนื้อหาใจความนะครับ เพจของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่า เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับทนายความในคดีของนายเอกชัยหงส์กังวานซึ่งปัจจุบันนี้เป็นผู้ต้องขัง วัย สี่สิบแปด ปี ได้ยื่นหนังสือถึงผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับเพื่อขอให้ส่งตัวจำเลยคือนายเอกชัยเนี่ยไปเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดปทุมธานี ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเอกชัยได้ถูกนำตัวส่งไปแอดมิดอยู่ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนแพทย์ได้ตรวจพบก้อนเนื้อขนาด สิบเอ็ดคูณแปด เซนติเมตรอยู่ที่บริเวณท้องด้านขวา หลังจากที่มีการเจาะเลือดไปตรวจหาโรคและก็เซลล์มะเร็ง เอกชัยบอกว่าเป็นตำแหน่งใกล้กับนิ่วในถุงน้ำดี จุดเดิมซึ่งอยู่ติดกับตับที่เคยเป็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับแต่ว่าได้รับการรักษาและก็ผ่าตัดออกไปแล้ว ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยเขาใช้เวลาในการรักษาและก็ผ่าตัดรวมทั้งหมด แปด วัน ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเอกชัยรักษาตัวอยู่ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาตัวมาแล้ว หก วัน โดยอยู่ในห้องผู้ป่วยรวมนะครับ มีผู้ป่วยประมาณ สามสิบ เตียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักโทษผู้ป่วยที่มีอายุมากแล้ว ป่วยหลายโรคครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมปอดโรคเกี่ยวกับอายุรกรรมและก็โรคต่อมไร้ท่อเป็นต้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน เอกชัยได้ถูกเบิกตัวออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพื่อไปยังศาลอาญาในการร่วมพิจารณาคดีในฐานะจำเลยในคดีคนอยากเลือกตั้งที่บริเวณหน้าองค์การสหประชาชาติหรือว่าคดี ยู เอ็น หกสิบสอง เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เอกชัยได้เปิดเผยในระหว่างการพิจารณาคดีว่าเขาต้องการเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เนื่องจากเห็นว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไม่มีความพร้อมที่จะทำการผ่าตัดให้กับเขาได้